สวัสดีครับ เรามาเยี่ยมท้องนาในยามเย็นนะครับ มาชมดูข้าวว่าตอนนี้ กำลัง ออกรวงนะครับ บางแปลงก็ออกรวงแล้ว บางแปลงก็กำลังจะออกรวง กำลังงาม บางแปลงก็กำลังท้องนะครับ แล้วเราก็จะได้มาดูว่า แปลง1ไร่ที่จะทดลองเป็น โครงการทฤษฎีใหม่1ไร่มั่งคั่ง ยั่งยืนสร้างความสุขว่า จะสามารถสร้างความฝันต่อไปได้หรือไม่นะครับผม เชิญชมบรรยากาศยามเย็นในท้องทุ่งได้เลยครับ อันนี้เป็นทุ่งนา อันนี้กำลัง ท้องน่าจะคนละ พันนะข้าวนะครับ อันนี้ออกรวงจะแก่แล้วจะเขียวได้แล้ว อันนี้เพิ่ง กำลัง ออกรวง ครับ เป็นย่านหามาก นึกถึงบรรยากาศตอน เด็กๆที่ทำนาเนาะ ก็ถ้าอย่างนี้ก็มา ใส่เบ็ดนะครับ เย็นๆอย่างนี้ก็ขุด ไส้เดือนแล้วก็ มา ใส่เบ็ดนะครับ เขียว ไม่ใส่บูทมา <laughs> โอเค น้ำก็ยังมีขัง ครับ <coughs> คณะฝั่งนี้น่าจะต่ำ อุ๊ย เกือบลื่นเกือบรื่น บรรยากาศอย่างนี้แล้วชื่นใจนะครับอากาศ ช่วงนี้ก็ เทศกาลกฐินนะครับจะเสียงตุ้มตาม ว้าว ครับ มาถึงแล้วครับแปลงที่คิดว่า จะเป็นแปลง ทดลองทำทฤษฎีใหม่1ไร่ สร้างความสุขมั่งคั่ง นะครับ ยั่งยืนก็ประมาณ1ไร่ ครับนี่ ปกติแล้วตรงนี้ก็เป็นแปลง ปลูกหอมเดิมนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแปลงข้าว ก็แบ่งเป็นสระแล้วก็เป็นนาข้าวได้ นะครับสระน้ำก็ไม่ต้องลึก เอานิดหน่อยนะครับ ตรงกลาง โอเคนะครับผม